สวัสดีจ้า มานาบ้านเพชร
โอ้ยหัวไปจักสองหัว หัวมันคือบ่ใส่
บ่ทันใหญ่
ทำไมมันตัดต้นไม้กูเลยไม่ได้ตา มันดอกบ่ใหญ่ว่ะมันเป็นน้ำดิน แต่ว่าดอกมันงามอยู่
เขาดอกเบลอเวลา
มันบ่ตายหมดเดี๋ยวเรา
มานายามเช้า ขี่รถมานายามเช้ากันนะคะ
อ๋อตะลุมมาตัดหญ้านี่ ตัดเขา อ๋อตะลุมบ่มีหม้องตัดเลย
ไหนจะลง
อู้
น้อง มานาบ้านเพชร
ผู้จัดการทั่วไปของคลินิก
ถึงนาแล้ว
คุณแนนชี้แจงว่าวันที่ 16 พฤษภาคม 9:20 ยูทูบเบอร์ในคลิปชื่อว่าชอน เพเวอร์คิงค่ะอายุ 59 มารักษาแผลติดเชื้อ
ถึงนาแล้วถึงนาแล้ว
ปูดบวม
โอ้
กระบองเพชรก็ยืนยันว่าก่อนทำการรักษาหมอประจำคลินิกกับพยาบาลได้แจ้งคนไข้เรื่องการรักษาเช่น
ที่บ่ มีใครตัด
ฮะ
รักษา
ที่บ่มีใครตัด
พบหมอกี่วัน
อะไร
หกยาหกยา
ทั้งหมด 5,000 บาท
โอ้บ่บอกคนที่ตัดนี่เนาะ
หลังรักษาเสร็จเขาไปรอรับยาที่เคาน์เตอร์แต่ไม่ยอมจ่ายตังค์คว้าถุงยาแล้วเดินออกจากคลินิกแล้วก็ถ่ายคลิปด่า พยาบาลพยายามเข้าไปห้ามเจรจาไกล่เกลี่ยเขาเดินหนีแล้วก็ข่มขู่ตามคลิปที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะนี่ค่ะด้านขวามือเป็นคลิปที่เขามาติดต่อที่เคาน์เตอร์ มีการพูดคุยตกลง
บรรยากาศมานายามเช้า มานาประทายค่ะ วันนี้มานาประทาย เรามานาประทายกันนะคะ
มันแรงมันแรงมาไอ้มันแรงดูมัน
ได้ครับ
ตัดเอารถเด้อ ไปเลี่ยมๆตัดไปเรื่อยๆแต่ว่าข้าสนุนก็จิไปจงไว้ไอ้จะจงหายางมาตัด เอาแต่ข้าสนุนนั่นจงไว้
เขาเอาไปแล้ว
มันตะลุมเอาหมดแล้ว
ตานั่นตัว
ไอ้
เพิ่งตัวเมา
ไอ้เรื่องนี้ไอ้ตะเกียง หมูนี่มึงนำรถ
อันนั้นผู้ใดตัดอยู่
ตะลุม
โอ้ มาทำไมมาสูบน้ำ
คนที่มาตอกต้นไม้ไว้ต้นกุมค่อยปลูกไว้เขาตัดทุกปีนะ
เว้ย ตอกไว้ตัวเนาะ
ที่ได้ตอกอ้อมไว้
ตอกไว้
โอ้ย2-3 ปีแล้วค่อยปลูกไว้มันตัดปีนี้ก็ลัดขึ้นมานิดนึงเวลาว่าก็ตัดอีกเวลาว่าก็ตัดอีกนะต้องตอกไม้อ้อมไว้
เอาข้ามครับคนที่คงพุ่น
อุ้ยมีแต่ยาตัดมันเร็วเร็วขักคนนี้ติดตัดรอบสองอีกเลยเดี๋ยว
อันนี้ตัดรอบแรก
เนี่ยมันจะได้ตัดรอบสองอีกเฉยจุดดอกยาทิ้ง
กินเอาเนาะ กินไปเอา
กินแต่ใบเอารอบสอง
แม่
เพราะว่ามัน เม็ดมันที่แก่นะ
แกตัวแกก็ลดที่นาให้คักเลย เราได้หาเล็บเอาดอก
ทางลึกเด้อสา ทางลึกถ้ามึงเอามาตัดน้ำที่ท่วมเด้มันมาน้ำท่วมก่อนเด้ ทางลึกก่อน
บรรยากาศนาประทาย วันนี้เรามานาประทายนะคะ เอาคือว่าลุงเถิงเอาตะลมคือได้ตัด
ฮะ
ว่าลุงเถิงเอาตะลมคือได้ตัดเถอะนะ
ถึงเอาบ้านถึงดอนตะลมมาตัดหญ้าตะเตา แถวนั้นก็
โอ้บ่มีน้ำเลยตอน นาไม่มีน้ำ นาไม่มีน้ำเลยพี่น้อง โอ้เสียดายไม่มีน้ำเนาะ นาไม่มีน้ำเลย พามาชมนาประทายค่ะ แต่นาไม่มีน้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู ข้าวงามงามแต่ไม่มีน้ำ ข้าวงาม ข้าวงามแต่ไม่มีน้ำ
มันก็ตายว่ะ
ไอ้ ต้นไอ้ ข้าวงามงามแต่ไม่มีน้ำพี่น้อง ข้าวงามมากแต่ไม่มีน้ำ ดูข้าวตายเลยไม่มีน้ำ ข้าวตายพี่น้อง มันไม่มีน้ำ โอ้เสียดายจัง หว่านได้ดีมาก แต่ไม่มีน้ำ หว่านได้ดีมากเลยนะ แต่ไม่มีน้ำค่ะ บรรยากาศ มานาประทาย ข้าวดีมากแต่ไม่มีน้ำพี่น้อง ข้าวคอยฝน ฝนตกก็ตกลินตกไม่มีน้ำ ข้าวคอยน้ำค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ